ก็เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปเนื่องด้วยว่าเราไม่ได้ตำพริกแกงสดเองนะคะ เราก็ตือซื้อพริกแกงสำเร็จเราก็เลยต้องใส่ กระชายใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เติมกะปิลงไปนิดนึงนะคะ พอพริกแกงสุกดีแล้วก็เอาไก่ลง นี่ก็จะกระชายที่เราหั่นใส่ลงไป เดี๋ยวแล้วก็นี่ นี่เป็นใบโหระพาจะเพื่อนไปรวนคั่วกับพริกแกงให้ ให้มันเข้ากับเนื้อ เรียบร้อย ด้วยน้ำปลาผงปรุงรส เพื่อน ผมคิดชอบกินนะคะ ใบมะกรูดไม่มาไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่มีใบมะเดือดได้ที่ปุ๊บไก่สุกเรียบร้อยเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะจ๊ะแล้วก็ รอให้ฟักทองสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่ต้องรอ สำเร็จเราก็ไม่รู้ มันก็จะไม่มีกลิ่นมะกรูดกับกระชายนะจ๊ะเราก็เลยต้องใช้ใบมะกรูดแทนใส่ลงไปแล้วก็เพื่อน ผมคิดชอบกินนะคะ ใบมะกรูดไม่มาไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่มีใบมะมันจะไม่เป็นก้อน เพราะฉะนั้นต้องให้ฟักทองสุกอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย ด้วยน้ำปลาผงปรุงรส ตอนที่ไฟเดือดเลยพอเราปิดไฟปุ๊บฟักทองก็จะเละเกินไปนะจ๊ะเดือดได้ที่ปุ๊บไก่สุกเรียบร้อยเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะจ๊ะแล้วก็รอให้ฟักทองสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่ต้องรอแกงเข้ากันดีแล้วก็รอให้ไก่สุกก่อน ไก่สุกแล้วก็เติมน้ำลงไปนะจ๊ะ เติมน้ำพอประมาณป่านะจ๊ะ ฟักทองแกงป่าจ้าแกงใส่ไก่นะคะ ก็ เราก็มีไก่นะคะเราผัดพริกแกง ผัดพริกแกงสุกดีแล้วเราก็ใส่ไก่ลง เพื่อน ผมคิดชอบกินนะคะ ใบมะกรูดไม่มาไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่มีใบมะ พอเราลวนพริกแกง ลวนไก่ กับพริก ป่านะจ๊ะ ฟักทองแกงป่าจ้าแกงใส่ไก่นะคะ ใบมะกรูด ให้มันหอมนะจ๊ะแล้วก็ใส่กระชายหั่นลงไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพริกแกงเรา ตอนที่ไฟเดือดเลยพอเราปิดไฟปุ๊บฟักทองก็จะเละเกินไปนะจ๊ะ กินแกงป่าๆบ้านเราเนี่ยค่ะ สำเร็จเราก็ไม่รู้ มันก็จะไม่มีกลิ่นมะกรูดกับกระชายนะจ๊ะเราก็เลยต้องใช้ใบมะกรูดแทนใส่ลงไปแล้วก็ กระชายใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เติมกะปิลงไปนิดนึงนะคะ พอพริกแกงสุกดีแล้วก็เอาไก่ลง สำเร็จเราก็ไม่รู้ มันก็จะไม่มีกลิ่นมะกรูดกับกระชายนะจ๊ะเราก็เลยต้องใช้ใบมะกรูดแทนใส่ลงไปแล้วก็ แกงฟักทองเจ้าวันนี้นะคะ แกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะจ้าเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะใบมะกรูด ไก่ก่อนนะคะแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เติมน้ำ เติมน้ำ ลงไปน้อย พอเราลวนพริกแกง ลวนไก่ กับพริก เพื่อน ผมคิดชอบกินนะคะ ใบมะกรูดไม่มาไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่มีใบมะ ทองลงไป แล้วก็ รอให้ฟักทองสุกนะคะ พอฟักทองสุกปรุงรสให้เรียบ นี่ก็จะกระชายที่เราหั่นใส่ลงไป เดี๋ยวแล้วก็นี่ นี่เป็นใบโหระพาจะเพิ่มทองลงไป แล้วก็ รอให้ฟักทองสุกนะคะ พอฟักทองสุกปรุงรสให้เรียบ แกงไก่ใส่ฟักทอง อร่อยค่ะแกงป่าจ้าเพื่อนๆไม่ค่อยชอบกินแกงกะทิ ใบมะกรูด ให้มันหอมนะจ๊ะแล้วก็ใส่กระชายหั่นลงไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพริกแกงเรากรูดนะคะใบมะกรูดอยู่ในหม้อนะจ๊ะ มาทานกันเลยเพื่อนๆ
แกงฟักทองจ้าวันนี้นะคะ แกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะจ้าเพื่อนๆ
มันจะไม่เป็นก้อน เพราะฉะนั้นต้องให้ฟักทองสุกอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ เดือดได้ที่ปุ๊บไก่สุกเรียบร้อยเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะจ๊ะแล้วก็ รอให้ฟักทองสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่ต้องรอกระชายใส่ลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เติมกะปิลงไปนิดนึงนะคะ พอพริกแกงสุกดีแล้วก็เอาไก่ลงมาทานกันเลยค่ะเพื่อนๆ อือหือ แล้วก็เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปเนื่องด้วยว่าเราไม่ได้ตำพริกแกงสดเองนะคะเราก็ตือซื้อพริกแกงสำเร็จเราก็เลยต้องใส่ ป่านะจ๊ะ ฟักทองแกงป่าจ้าแกงใส่ไก่นะคะ นี่นะจ๊ะใบมะกรูด